การแก้ไขในกรณีที่ตารางภาวะโภชนาการ ไม่ตรงกับโรงเรียนที่ต้องการของงบประมาณมา เจ้าหน้าที่เขตสามารถดำเนินการได้โดย เข้าที่ ดับเบิลยู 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 ที่ระบุไว้ จากนั้น นะคะ เข้าไปที่เขตตนเองนะคะ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างของ ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเขตหนึ่งขอโทษนะคะร้อยเอ็ดเขตสองนะคะ โรงเรียนที่ได้รับแจ้งมาคือ โรงเรียน บ้าน เขวาหรดีนะคะ ซึ่งในที่นี้เมื่อคลิกเข้าไปนะคะ โรงเรียน นะคะ เขวาหรดี แสดงภาวะโภชนาการของโรงเรียนบ้านตะอุดซึ่งแสดงว่า ข้อมูล รหัสสิบหลักหรือรหัสแปดหลักไม่ถูกต้องอันดับแรกนะคะ ค้นหานะคะโดยการทำ คลุมนะคะแล้วก็คลิกขวาเลือก ค้นหานะคะ เราก็จะ เข้าไปที่ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านเขวาหรดีนะคะ คัดลอกรหัสสิบหลัก นะคะ แล้วนำมาใส่ วางนะคะกด enter หนึ่งครั้งนะคะ และแก้ไข รหัสแปดหลักนะคะ ไปด้วยพร้อมกันเลยนะคะ คลิก นะคะวาง กด enter นะคะ เข้าไปดูตารางโรงเรียน ก็จะพบว่าตาราง ดี เอ็ม ซี เปลี่ยนเป็นโรงเรียนบ้านเขวาหรดีแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่าน ช่วยอัปเดตและแก้ไขตามนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ